ทั้งหมดแถวตรงทำความเคารพคุณผู้ชม สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือรายการศิริราช360องศา Healthy Friday นั่นเองครับ
Healthy Friday
วันนี้คุณผู้ชมครับ เราเอาใจสาวๆกันบ้าง ที่ผ่านมาหลายสัปดาห์เราเอาใจจากหนุ่มๆแฟนรายการของเรา และผมก็ตามใจตัวเองสักหน่อย ว่าอยากจะเจอผู้หญิงซะบ้าง
<laughs> อันนี้สำคัญ
เป็นกล้ามเนื้อที่ผู้หญิงเนี่ยใส่ใจแล้วก็แบบไม่ค่อยรู้วิธีการออกกำลังกายส่วนนั้นใช่ไหม
นะฮะ
มันเป็นเรื่องอะไรครับ
ก็น่าจะเป็นกลุ่มพวกเรียวขาน่องข้อเท้า
เพราะว่าเวลาผู้หญิงใช้เนี่ยผู้หญิงจะใช้นี่ครับนี่ ส้นสูงตลอดเวลา
อันนี้เป็นวิธีการแนะนำแขกรับเชิญแบบใหม่ของคุณเหรอครับอันนี้คือมาด้วยรองเท้าก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเป็นๆค่อยมา
เขาจะใส่ ถูกต้องเขาใส่ส้นสูงตลอดเวลาเวลาผู้หญิงใส่ส้นสูงเดินนึกสภาพคุณผู้ชมลองดูดีครับนึกสภาพมันต้องแอนเนี่ยเอาแค่ตรงนี้นะเนี่ยเก่งเนี่ย
คุณต้องเกรงเยอะ
แล้วเก่งอย่างเงี้ยทั้งวัน วันนี้ติดตามรายการนะครับศิริราช360 องศา Healthy Friday รับรองว่าได้มีการออกกำลังกายเฉพาะส่วนขาน่องอย่างถูกวิธีรวมถึงอาการเท้าพลิกมีไหม
อีกกลุ่มหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอในเทปนี้นะครับก็คือเรื่องของเท้าพลิก ว่าเป็นการบาดเจ็บที่เจอบ่อยนะข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงทีนี้หลังจากนั้นบ่อยครั้งที่คนไข้มาหาหมอบอกว่าเฮ้ยมันยังใช้งานได้ไม่โอเคยังเจ็บอยู่ใช้งานได้ไม่เต็มที่อย่างเงี้ยเรามาดูกันว่า จริงๆแล้วมันน่าจะบริหารน่าจะทำอะไรให้ดีกว่านี้ได้ไม่ต้องไปใช้ยาไม่ต้องใส่ตัวล็อกตัวประคองอะไรหรอกใช้ตัวของท่านเองครับในการที่จะฝึกบริหาร
โอ้โหน่าติดตามมากครับสาวๆอาสาสมัครของเราวันนี้ครับเป็นผู้ที่ใส่ส้นสูงอยู่ตลอดเวลาครับดีกรีเป็นอนาคตบัณฑิตด้วยหน้าตาจะเป็นอย่างไรเชิญเลยครับ มาแล้วครับอาสาสมัครสาวสวยของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ะ ค่ะ ชื่อปริศดาภาคจงกำโชคค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 22 ปีค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศนิเทศศาสตร์ค่ะ ของศิลปากรค่ะ
อ๋อชื่อน้องเล่นว่าน้อง
น้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งนั่นเองเป็นสาวศิลปากรใกล้ๆแค่นี้แถวๆศิริราชเนาะ
ครับข้ามฝั่งไปนี่เอง
โอเคทีนี้ปัญหาของน้องคืออะไรครับ
คือใส่ส้นสูงบ่อยมากค่ะ คือเป็นคนที่ติดส้นสูงมาก คือใส่ตลอดเวลา ค่ะ ซึ่งการที่ใส่นานๆทำให้แบบว่าปวดขา เพราะว่ามันต้องเดินนานนะคะ แล้วบางครั้งก็จะมีการที่รองเท้ากัดอีก
ปวดขารองเท้ากัด
อืมใช่
มีซ้นไหมครับมีซ้นไหม
เคยครั้งหนึ่งค่ะคือเดินเดินอยู่แล้วก็ตกส้นลงมาเลยอะค่ะ
ตกตึก
ตกเรียกว่าตกตึก ใช่
แต่จะให้เลิกแบบเลิกใส่ส้นสูงเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ใส่รองเท้าแบบนี้เลยป่ะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยของหนูอะค่ะ
มันเป็นผู้หญิงนะคุณผู้ชมผมเข้าใจผู้หญิงเลยคือคนบางคนเนี่ยแบบหรือไม่ว่าจะเจ็บไม่ว่าจะทรมานไม่ว่าจะเหนื่อยหรือเมื่อยแค่ไหนก็ตามแต่ก็ยังอยากจะสวยอยู่ดีใช่ไหม
ฮะ
วันนี้เราตอบโจทย์เลยให้สวยด้วยแล้วก็ไม่เมื่อยด้วยดีไหม
ครับ ครับ
เริ่มจากยืดเหยียดก่อนเลย
ยืดเหยียดกล้ามเนื้ออันนี้จะเหมาะมากกับน้ำผึ้งเพราะว่าปัญหาเมื่อยต้องแก้โดยการยืดเหยียด
อืม
คือแต่ถ้าแนะนำก็คือต้องถอดส้นสูงบ้างเป็นครั้งเป็นคราว
อืม
นะครับอยู่ติดดินบ้าง
เออเออ
นะครับแล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อท่าง่ายๆนะครับก็คือยืนขาเหลื่อมกันข้างที่เราจะยืดอยู่ขาหลังนะครับใช้มือแตะเก้าอี้ไว้ก็ได้ครับ
ค่ะ
อืม
ครับข้างที่จะยืดอยู่ขาหลัง
มีเท้านำเท้าตามนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
เท้านำเท้าตาม
แล้วจากนั้นก็โน้มตัวไปด้านหน้าเข่าหน้างอเข่าหลังเหยียดนะครับสังเกตว่าส้นเท้าทั้งสองข้างไม่ยกนะครับส้นเ
ค่ะ
ส้นเท้าติดพื้น
ท้าติดพื้นไม่ยกนะครับดีมากพอโน้มตัวไปข้างหน้าเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่าจะตึงที่ไหนครับ
สิ่งที่ได้ก็คือจะตึงขาหลัง
ตรงเนี้ยค่ะ
ตรงน่องแล้วก็
นะครับ
ใช่
เอ็นร้อยหวายนะครับก็จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อของ
อืม
ขาที่อยู่ด้านหลังนะครับ เวลายืดนี่ตัวตรงๆพอไม่ต้องโน้มตัวไปด้านหน้าตามนี้จัดระเบียบร่างกายดีมากนะครับอันนี้เป็นกล้ามเนื้อน่องมัดตื้นนะครับถ้ามัดลึกน้ำผึ้งก็เหยียบขาหลังมาด้านหน้าอีกนิดนึงครับผมดีมาก และเสร็จแล้วย่อเข่าทั้งสองข้างครับเหมือนเดิมนะครับส้นเท้าไม่ยก
อย่ายกครับส้นเท้าอย่ายกครับ
ครับแปะไว้
เนี่ยตึงตรงนี้สุดๆเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยใช่ไหมนี่ตึงมาก
ซึ่งคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนตึงมัดตื้นบ
ตึงตึงทั้งน่องเลยค่ะตรงน่องเลย
อืม
างคนตึงมัดลึกนะครับตึงกล้ามเนื้อต้นขานะครับ
เอ๊ะทำไมกางเกงเขาสั่นอย่างนั้นนะครับ
<laughs> มือถือเข้าหรือเปล่าไม่ใช่10
ตึงไงคะตึง
วินาทีนะครับ สลับอีกครั้งหนึ่งครับทำอีกชุดหนึ่งซ้ายขวา
การยืดเหยียดกล้ามเนื้อมันช่วยยังไงนะครับอาจารย์ย้ำอีกทีครับ
มันก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีการ คลายตัวออกเพราะว่าบ่อยครั้งปัญหาจากการใช้งานเยอะๆเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อเกิดการหดเกร็ง
มันเกร็งเกร็ง หดเกร็ง
และทำให้เกิดอาการ
ยืดเพื่อให้แบบผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
โอเคนี่คือมัดลึก
ครบ10 วินาทีก็เปลี่ยนข้าง อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างในการสองท่าทำสองท่านะครับ
ครับ ดีขอนั่งนะครับผมเมื่อย
พี่บวยนั่งไว้นะครับ
ครับ
นี่มีท่าแถมน้ำพึ่งยืนนะครับสมมุติเรายืนอยู่แล้วมี
ค่ะ
step อะไรสักอย่างหนึ่งเราสามารถวางเท้าลงไป แล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้า
ผมใช้ที่ท่าที่ประจำกับฟุตบาทเลย
ได้ ลองทำสิ ใช้ได้จริงๆนะครับเข่าเหยียดนะครับเข่าเหยียดแล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้า
ฟุตบาทเลยใช่
อย่างนี้นะคะ
นะ ใช่เพื่อที่จะยืดน่อง
ตึงปะล่ะ
ตึงค่ะ
เห็นไหมเหมือนเวลาอันนี้มันทำได้จริงๆเหมือนกับเรายืนแต่ว่าเหมือนกับหลบอยู่ในเคาน์เตอร์ ไม่ต้องใส่รองเท้าสักช่วงหนึ่งยืดเหยียดสักหน่อยมันก็จะพอได้การยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องแอบทำได้เลย <laughs> นี่เหมือนเดิมนะครับก็10 วินาทีต่อท่านะครับ
ตึงไหมครับความรู้สึก
โอเคค่ะ
ครับท่าต่อไปก็จะเป็นการบริหารในท่านั่งและ
ค่ะ
ได้พักบ้างนะครับแต่เพื่อความชัดเจนก็จะให้น้องน้ำผึ้งเนี่ยถอดรองเท้าถุงเท้านะครับ
ค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ ฝึกเหมือนกับเขย่งเท้าอะครับผม ลงครับลงสุดขึ้นสุดครับขึ้นขึ้นลง
ขึ้น
ลง ขึ้นสุดลงสุดนะครับ บางคนจะคิดว่าอันนี้เป็นท่าง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วเหมาะสำหรับคนที่มีการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงแล้วเป็นการเริ่มต้นของการฟื้นฟูสภาพนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาบาดเจ็บอะไรก็ถือว่าเป็นท่าง่ายท่าหนึ่งแต่ว่าท่านสามารถเพิ่มแรงต้านได้ ก็เอา
ยังไงล่ะคะ
กองหนังสือ
มาวางได้
มาวาง
อ๋อ
ก็จะมีแรงต้านเท่ากับน้ำหนักที่วางอยู่บนต้นขาเราเนี่ยแหละนะครับ
ที่น้องน้ำผึ้งทำนี่คือเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าการสร้างกล้ามเนื้อครับ
อันนี้เป็นการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อน่อง
ส่วน อ๋อน่อง
นะครับ แต่ว่าแล้วก็จะมีการเสริมเรื่องของการเคลื่อนไหวในเรื่องของการจิกเท้าลงด้วยก็คือมีการเคลื่อนไหวของข้อเท้าแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อน่องครับ
อ๋อ ท่านี้สาวๆจะทำบ่อยเวลาถ่ายรูปแต่จะทำทีละข้าง
อ๋อ
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
อย่านินทาอย่านินทา
ตะคริวกินเก่ง เก่ง
ต่อไป ก็จะเป็นการฝึกบริหารเอ็นรอบๆข้อเท้านะครับคอนเซปต์ก็คือว่าเวลาข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเนี่ยเอ็นของข้อต่อเนี่ยอาจจะมีการสมานตัวได้แต่มันจะมีการอยู่ในท่าที่ยืดยาวออกทำให้ข้อเนี่ยเสียความมั่นคงไปบ้างหลวมไปบ้างฉะนั้นวิธีการก็คือต้องเสริมเอ็นของกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างเคียงให้มีความแข็งแรงขึ้น
หลวมหลวม ครับ
ทำให้ใช้งานได้โดยที่ชดเชยส่วนที่มีการบาดเจ็บไป
ทำไงครับ
วิธีการน้องน้ำผึ้งไขว่ห้างนะคะ ขึ้นมาจะ โทษนะครับเหมือนกับแบะขาอย่างนี้จ้ะแล้วก็เดี๋ยวทำ
ค่ะ
ออก ดันเท้าขึ้นอย่างนี้นะครับต้านแรงกับที่ผมกดไว้1 2 3อึ๊บ
อ๋อ
ครับ concept เดิมนะครับก็คือว่าเป็นการบริหารแบบ isometric ก็คือเกร็งสู้กับแรงต้านของเราเท้าอยู่กับที่นะครับ
ครับ เก่ง
ค่ะ
1 2 3อึ๊บ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจะรู้สึกเกร็งที่ไหนครับด้านใน
ค่ะ
บริเวณ เอ็นด้านหลังตะตุ่มด้านในถัดมาก็คือเป็นด้านนอกนะครับดันลงครับผม เกร็งค้างไว้ อันนี้ก็จะเป็นเอ็นด้านนอก
ค่ะ
นะครับบริเวณด้านหลังต่อตะตุ่มด้านนอกนะครับก็จะ
เออ
บริหารในท่านี้ค้างไว้ทีละ10วินาที นะครับ แต่ เวลาทำอย่างนี้ไม่มีผมไปช่วยหรือว่าไม่มีพี่บวยช่วยก็ทำเองครับ
ทำไงครับ กดเองครับเชิญครับ
กดเองครับ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับกดที่ส่วนปลายดีมากครับ
จะเป็นแรง
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วเราทำได้ประโยชน์ยังไงเหรอคะ
ก็ประโยชน์ที่ได้จะไม่เยอะเท่ากับคนที่เคยมีปัญหามาก่อน
ข้อเท้าพลิกอยู่แล้ว
แต่ว่าจะได้ประโยชน์ในแง่ป้องกันครับ
ค่ะ
เวลาคนที่มีเอ็นของพวกนี้แข็งแรงขึ้นเนี่ยเวลาเกิดข้อพลิกข้อแพลงเนี่ยความรุนแรงก็อาจจะน้อยลงครับ
แล้วนี่กดลงยังไงล่ะคะ
อันนี้
งัดขึ้นครับแล้วก็กดลงครับ
อ๋อยกอ่อนแล้วยกขึ้นเหรอค่ะ
นะครับแต่ว่าเท้าต้องอยู่นิ่งต้านกับแรงที่มือกำลังยกขึ้นนะครับ
เรียบร้อยให้ทำอย่างนี้สองข้างสองข้างนะครับ
ครับถัดมา
3 เซตเซตละประมาณ10 ครั้ง
ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารแก้เมื่อยหรือว่าการ เสริมสร้างในเรื่องของการเคลื่อนไหวของข้อนะครับง่ายๆก็คือการ
ค่ะ
เคลื่อนไหวข้อเท้า
ต้องยืนใช่ไหมคะ
กลางอากาศ
ยืนใช่ไหมคะ
ยืดเท้าออกไปครับ
อ๋อ ค่ะ
น้ำมึงเขียน A B C สิครับ ด้วยปลายเท้า
หนูเก่งได้แค่นี้
ต่อไปนี่เป็นสุภาษิตไทยนะครับเขียนด้วยเท้าและลบด้วยมือครับ
นะ
คือเป็นคนที่ขาตรงนี้เริ่มมีปัญหาค่ะคือมันจะทำขาตรงๆใช่
เฮ้ยเป็นคนที่เก่งตรงตรงไม่ได้เหรอ
ถ้าเกิดยืนแล้วลงมานี่ลงไม่ได้เลยนะคะ
แสดงว่ามีความตึงตัว
เนี่ยขอโทษนี่เขาตึงตรงนี้มากคอร์สเซ็ปก็ตึงมากเลย
เนี่ย
โอ้บี
ก็มีการเคลื่อนไหว นะครับอันนี้ก็คือสำหรับคนที่เพิ่งมีปัญหาการบาดเจ็บมาเนี่ยการบริหารท่านี้จะช่วยให้มีการเริ่มฝึกการเคลื่อนไหวในหลายๆทิศทางโดยเรื่องของการวาดตัวหนังสือต่างๆเนี่ยเป็นตัวเหมือนกับกุศโลบายทำให้ไม่เบื่อ
ครับ ครับ
ครับผม ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อในอุ้งเท้า ครับรบกวนพี่บ๊วยผ้าขาวนั้นหน่อยนะครับ
ได้ครับผ้าขาวใช่ไหมครับ
ถ้าง่ายๆนะครับก็คือเป็นการฝึกขยุ่ม
ค่ะ
ใช้ปลายนิ้วเท้า
ทีละข้างใช่ไหมคะ
ทีละข้างขยุ่มผ้าเข้ามา
กรอบ
เนี่ยค่อยๆ
โอ้เก็บของ <laughs> นี่คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเล็กๆ
มัดเล็กๆในอุ้งเท้าคุณบ๊วยรู้ไหมว่าทุกวันนี้เนี่ยรองเท้าที่ออกแบบมาเนี่ยดีไซน์มันช่วยร่างกายเรามาก แต่ข้อเสียก็คือว่ามันทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้มันไม่ได้ใช้ สุดท้ายก็จะมีปัญหาเรื่องของปวดเมื่อยง่ายบางคนมีปัญหาพวกรองช้ำเจ็บส้นเท้าอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการบริหารให้อุ้งเท้ามีความแข็งแรง
อ๋อ อ๋อ โอ้มี สำหรับคุณผู้ชมที่รองช้ำคือส่วนไหนถ้าเกิดส่วนไหนครับส่วนไหนครับ
เจ็บ คนที่เป็นปัญหารองช้ำก็คือจะมีอาการเจ็บบริเวณอุ้งส้นเท้า
ถึงตรงนี้ เท้านี้ เดินแล้วเจ็บเลย
เดินแล้วเจ็บ
เคยเป็นไหมครับ
เคยค่ะเดินนาน
เดินนานๆแล้วเป็นหรือบางคนนอนนานๆตื่นมาแล้วเป็นปัจจัยที่สำคัญก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อน่องแล้วก็เอ็นร้อยหวายตึงซึ่งเราก็แก้ไขตามท่าเมื่อสักครู่ไปแล้ว
อ๋อ อ่ะ
นะครับ
ๆแล้วถ้าเกิดแบบว่าอยู่ที่ทำงานอะไรอย่างนี้แล้วมันไม่ได้ใช้ผ้าปูใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมอะคะ
โอ้ไปอ่ะ
อ๋อ เวลาอยู่ในคลินิกผมก็จะใช้ไอ้กระดาษทิชชู่ชิ้นโตๆสำหรับเช็ดมือครับ
อ๋อ
บางทีมันมีอ่าง ล้างมือมีกระดาษเช็ดมือก็เอามาใช้ได้หรือไม่งั้นก็ถอดถุงเท้ามาก็ได้หยิบถุงเท้าก็ได้
อาจารย์แป๊ะบอกว่าให้ทำ อ๋อมันจะได้เห็นว่าพัฒนาเป็นไงด้วยฮะ
ถัดไปก็คือใช้ นิ้วขยุ้มผ้าให้ลอยจากพื้น
โอเคค่ะ
อ๋อหนึ่งสองสาม
อึ๊บ
อ่า
ก็จะโดนแม่ตีว่า
ง่ายๆใช่ไหม
ทำอย่างนี้ได้ไง
อย่าหยิบของด้วยเท้า
ได้ยิบของด้วยเท้า
โอ้
advance มากขึ้นก็ หยิบด้วยเท้าขวาส่งให้เท้าซ้าย
อึ๊บ <laughs> ผ้า
พวกนี้มันต้องฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะมีการกระตุ้นกล้ามเนื้อในอุ้งเท้าในฝ่าเท้าที่เรา ปล่อยปละละเลยไม่ค่อยได้บริหารเขา ครับสำหรับท่าถัดไปก็จะเป็นท่านั่งอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับก็คือสายยางสำหรับออกกำลังกายของเรานะครับ
ครับ คือ
ซึ่งอันนี้เราก็จะเป็นการบริหารที่มีการเคลื่อนไหวและแต่จะมีแรงต้านนะครับ
กินยากิน
อันดับแรกเอาสายยางมาคล้องบริเวณปลายเท้านะครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ ถีบจิกปลายเท้าลงนะครับ
โอ
อ๋อจิกปลาย้เท้าลงใช่ไหมคะอ๋อ
ขึ้น ขึ้น ก็เคลื่อนไหวต่อเนื่องเลยครับขึ้นลงนี้ ครับอันนี้ก็จะมีสายยางเป็นแรงต้าน
นี่แรงต้านนะเนี่ยนี่
อาจจะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน่อง
นี่น่องนี่น่องเก่งเลยนะโอเค
ก็ต้อง control ให้การเคลื่อนไหว ตามแนวเห็นไหม
smooth smooth
เห็นบางจังหวะจะมีสั่นอยู่บ้างพอทำบ่อยๆเข้าพวกนี้การเคลื่อนไหวก็จะเป็นแนวตรงใช้ได้ สายยางถ้าเราจับใกล้เข้าแรงต้านก็จะเยอะขึ้นถ้าเราจับไกลหน่อยแรงต้านก็น้อยลงนะครับก็ค่อยๆปรับตามความเหมาะสม
ใกล้ๆหน่อยใช่ไหม
ครับ
ดีมากครับ ขึ้นลงครับไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องค้างเลยครับขึ้นลงสม่ำเสมอ
เขา ไม่สามารถ control ได้เห็นไหม มันยากเนาะ
มันเกร็งนิดนึงนะคะ
ทีนี้ก็จะเป็นการฝึกวางส้นนะครับ
ค่ะ
กล้ามเนื้อด้านนอกนะครับอันนี้เราก็จะไปผูกกับเสาอะไรที่มีความมั่นคงนะครับ
เอาผมถือให้ผมถือให้อาจารย์แป๊ะ
แล้วก็ น้ำผึ้งฟิกส้นเท้าไว้แล้วก็บิดเท้าออกด้านนอกลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ
ไปสิไปสิ
บิด
เออ
คือส้นเท้าติดพื้นไว้นะครับเพื่อเป็นจุดหมุน
ครับ แล้วก็บิดออก
อันนี้จะได้กล้ามเนื้อเหมือนกันแต่เนี่ยเป็นการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านนะครับ
ครับ ก็จะใช้แรงมากกว่าท่าที่เราใช้มือต้านเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นกล้ามเนื้อด้านนอก
ค่ะ
นะครับส่วนกล้ามเนื้อด้านในเพื่อให้เห็นชัดขึ้นก็มาใช้ขาข้างนี้ พี่บ๊วยเหมือนเดิม
ครับ
นะครับแล้วก็บิดไป ครับ
จะเห็นได้ว่าด้านในแข็งแรงกว่า
ก็จะได้เยอะกว่าใช่ครับ
จุดหมุนส้นเท้าติดครับ
ส้นเท้าติด โอเคครับ
เนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยในท่านั่ง
ค่ะ
โอเค
ครับท่าต่อไปก็จะเป็นการบริหารในท่ายืนนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะทำเริ่มจากท่าที่ทำได้ไม่ยาก
แทบเอวด้วยไหม
นี่ก็ครับก็ยืนขาเดียวนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทรงตัวฝึกทรงตัวบนขาเดียวนะครับถ้าทำได้ดีแล้วนะครับมือไว้ประสานที่หน้าอกนะครับแล้วจากนั้นก็หลับตาครับ
ค่ะ
โอ้ โหนี่ทรงยิกเลยอะ
นะครับ ก็จะเริ่มฝึก balance นะครับ แล้วสิ่งที่พี่บ๊วยทำก็จะเป็นการฝึกแบบ advance ขึ้นนะครับเพราะว่าในชีวิตจริงเราอาจจะมีลักษณะของการตั้งใจทำอะไรแต่ว่ามีสิ่งแวดล้อมภายนอกมาทำให้เราเสียการทรงตัวอันนี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมภายนอกอย่างหนึ่งนะครับพี่บ๊วย
ครับ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการยืนทรงตัว
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของการฝึกการย่อขานะครับยืนทรงตัวเหมือนเดิมนะครับขาเดียว
ค่ะ
แล้วก็แกว่งแขนร่วมกับการย่อนะครับ
อ๋อ
นี่แหละคะ
ใช่นะ แต่ในท่านี้จุดที่ควรระวังก็คือ ต้องรักษา balance อย่าให้เข่าเนี่ยบิดเข้าในโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงปกติผู้หญิงเนี่ยเข่าเขาจะ เหมือนกับ
เขาจะเดินบิดอยู่แล้ว
เข้าในอยู่แล้ว
เขาจะเป็นสาวญี่ปุ่นไง
ฉะนั้น
สาวญี่ปุ่นเงี้ย
เวลาย่อเนี่ยต้องพยายาม control นิดนึงอย่าให้ ลักษณะของกระดูกสะบ้าด้านหน้าเนี่ยบิดด้านในกว่า หัวแม่เท้านะครับเอาใหม่ครับย่อ Control ถูกต้องครับ แต่ถ้าเอาแบบเริ่มต้นง่ายๆนะครับเราก็ใช้เก้าอี้ก็ได้มาเป็นตัว จับเรื่องของการทรงตัว
ยังไงอาจารย์แป๊ะ
นะครับก็ใช้ขาข้างหนึ่งพาดบนเก้าอี้ แล้วก็ย่อไปตรงๆเนี่ยครับ control อย่างนี้ก่อนเริ่มเลยครับ
อันนี้น่าจะง่ายกว่านะคะ
ครับผมเท้าเอวครับแล้วก็ย่อครับผมดีเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนครับ control อย่าให้เท้าบิดเข้าใน ครับเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการฝึก balance การทรงตัว ร่วมกับอันนี้จะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้วยอันนี้แถมไปจะเหมาะกับผู้หญิงที่มีปัญหาเจ็บด้านหน้าของข้อเข่า เช่นเดินอยู่บนส้นสูงนานๆบางครั้งรู้สึกว่าเจ็บเข่าขึ้นลงบันไดเจ็บเข่าด้านหน้าพวกนี้เกิดจากการเสียดสีของกระดูกสะบ้า มีการอักเสบของกระดูกสะบ้าเอ็นสะบ้าอักเสบถ้าฝึกอย่างนี้ดีๆเนี่ยกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นมันก็จะช่วยประคองทำให้แรงเสียดสีน้อยลง ใช้งานได้ดีขึ้นต่อจากยืนขาเดียวเมื่อสักครู่ถ้าเรายืนพื้นปกติโอเคแล้ว
ครับ
เราก็ใช้พื้นที่ไม่มั่นคงครับ
ยังไงครับ
ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของพื้นที่ไม่มั่นคงนี่เป็นจำลองถ้าตามบ้านสิ่งที่หาได้ง่ายก็คือหมอนครับก็ต้องอาศัยการทรงตัวที่เท้ามากขึ้น
แล้วไงครับก็จับแล้วก็กระชาก
ที่เท้านี้เราก็จะเห็นว่าเท้ามันต้องมีการทรงตัวนะทำเหมือนเดิมครับทั้งลืมตาแล้วก็หลับตา
อ๋อมันยากขึ้น
มันก็จะยากขึ้น
ยากค่ะยาก
นะมันเหมือนกับไม่มีอะไรแต่พอเราตัด เรื่องของการมองเห็นไปเนี่ย
ยาก
ขาก็ต้องมีการทรงตัวมากขึ้นครับ
โหยากจริงอ่ะ
เปลี่ยนข้างดูเปลี่ยนข้างดูได้ไม่เมื่อย
แทบไม่ได้เลย
ใช่
<laughs> พอเราตัดการมองเห็นไปปุ๊บเราควบคุมแทบไม่ได้นะคุณผู้ชม
พวกนี้ก็เป็นเรื่องของกลไกร่างกายเรื่องของระบบสั่งการของ ระบบประสาทสมองเรานะครับซึ่งพวกนี้ต้องฝึกเพราะว่าทำไปเรื่อยๆมันจะอยู่เป็นเหมือนกับจิตใต้สำนึกเวลาเราเสียการทรงตัวเราจะยั้งตัวได้ทันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นมันจะน้อยลงความรุนแรงของการบาดเจ็บจะน้อยลงครับ ต่อไปก็ยังเป็นท่าบริหารในท่ายืน แต่จะมีอุปกรณ์ช่วยที่ หาได้ตามบ้านนะครับ ก็คือผ้าถูพื้น
ผ้าพื้นเมื่อกี้ที่แบบเราใช้เท้า
ขยุ้มแล้ว
ขยุ้มแล้ว
นะครับ เอามาใช้ได้อีก
ถามอันนี้คืออะไรครับ
ก็เป็นการฝึกการทรงตัวของสมมุติเราจะฝึกขาขวานะครับ ก็ใช้เท้าซ้ายเนี่ยวางบนผ้า ครับ แล้วก็ค่อยๆสไลด์ไป โดยที่ขาย่อ
โอ้
แล้วก็สไลด์ไปด้านทุกด้านครับ ด้านหลัง นะครับ
ถ้าเป็นผ้าเปียกจะเหมาะมากเลย ผ้าเปียกเสร็จแล้วก็ถูพื้นไปเลย
ถูพื้นให้แม่ไปเลยค่ะ
สะอาดเลยเป็นแนว ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อด้วยแหละ แต่ว่าแรงต้านของมันไม่ได้เยอะมาก ครับผม จบจากท่ายืน อันนี้ก็จะมาใช้ท่าที่เป็น step นะครับ ตามบ้านอาจจะไม่มี step เหมือนกับฟิตเนสนะครับ แต่ว่าสามารถใช้ขั้นบันไดได้นะครับ
บันไดอ๋อ
วิธีการก็คือยืนเขย่งบน step ผมขออยู่ด้านหลังดีกว่านะครับยืนขาคู่เลยครับพี่บ๊วยให้น้องเกาะหน่อย
ค่ะ
ขยับส้นเท้ามาด้านหลังอีกครับผม
ค่ะ
ครับ ทีแรกก็จะเป็นเรื่องของการฝึกยืนเขย่งบนขั้นบันไดนะครับ
เท้าต้องติดกันไหมคะหรือว่ายังไง
เท้าเอาที่สบายเลยครับ
อ๋อค่ะ
กลางเท่าไหร่ได้
ครับเขย่งขึ้นครับ แล้วก็ค่อยๆหย่อนขาลง
ลงช้าๆ
นะครับ จังหวะลงช้าๆนะครับ ที่พี่บ๊วยบอกสำคัญนะครับ เพราะว่าจังหวะลงถ้ากระแทกมันจะมี
เจ็บได้
การบาดเจ็บของเอ็นร้อยหวายได้นะครับ ซึ่งท่านี้จะได้ประโยชน์2อย่าง ก็คือจังหวะที่เขย่งเนี่ยก็จะเป็นการออกแรงของกล้ามเนื้อน่อง แต่จังหวะที่หย่อนส้นเท้าลงก็จะเป็นการยืดเหยียด กล้ามเนื้อน่องและเอ็นร้อยหวาย
เอาระนาบของบันไดเนี่ยเป็นแกนนะครับแล้วก็ทำขึ้นแล้วก็ลงเอาสูงกว่าระนาบกับต่ำกว่าระนาบ
ครับผม ครับเมื่อทำเก่งแล้วนะครับ เราจะ เหลือขาเดียวนะครับเอา
ยกขาเดียวครับ
อีกข้างหนึ่งมาไขว้อยู่ด้านหลังครับผม
ค่ะ
ดีมากครับ
ค่ะ
มา
ครับผมขึ้น ลงดีมากครับ ขึ้น ลง
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดทำแล้วไม่มีใครช่วยจับอย่างนี้ทำยังไงล่ะคะ
จับขอบ ราวบันไดครับ
ราวบันไดครับ
นี่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อน่องเต็มๆเลยครับ
เรียบร้อยไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าได้ออกกำลังกายขาแบบเต็มๆเลยค่ะตึงไปทั้งขาทั้งน่องทั้งหมดเลยค่ะ
เพราะว่าขามานี้อยากจะได้น่องอย่างเดียวแต่ว่าเราแถมหมดข้อเท้าก็เอาต้นขาก็ได้นะครับ
ถามหมอแป๊ะก่อนว่าจริงๆแล้วคนที่ใส่ส้นสูงบ่อยๆควรจะพักอันนี้สำคัญใช่ไหม
ฮะ ต้องมีบ้างต้องมีวันเหมือนกับวันพักให้กับร่างกายเหมือนกับเราต้องการวันหยุดนะครับกล้ามเนื้อเราก็เหมือนกันนะครับเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านก็ไม่ต้องสูงอยู่แล้วเนาะ
ค่ะไม่ต้อง
จริงแล้วผู้หญิงคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงนะครับผมเข้าใจว่าคุณอยากสวยเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายใส่ใจกล้ามเนื้อมัดเล็กๆไม่ว่าจะเป็นน่องหรือว่าข้อเท้าก็สำคัญกับคุณนะครับเพราะคุณจะได้ใช้ชีวิตประจำวันได้แบบปกติที่สุดไม่ต้องปวดไม่ต้องเมื่อยทางความรู้สึกผู้หญิงถ้าเกิดแบบเดินเดินสวยด้วยมั่นใจแล้วว่าสวยแต่เดินแล้วเมื่อยเดินแล้วเมื่อยทุกก้าวอย่างเงี้ยเป็นไงครับ
ครับ
จริงๆมันก็ไม่ควรก็ไม่ดีอะค่ะแต่ก็
มันก็
เหมือนกับว่าอยากสวย <laughs> ทน
ก็เลือกสวย
ครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดสวยด้วยแล้วไม่เมื่อยด้วยอะครับ
มันก็ดีกว่าค่ะ
work กว่าเนาะ
อืม
นี่เป็นมุมมองของผู้หญิงครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณน้องน้ำผึ้งนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเป็นไงครับ
สัปดาห์หน้าก็จะ เป็นการออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์ที่หาง่ายในบ้านนะครับ
มันง่ายอย่างนั้นเลยครับอาจารย์
ครับผม
มั่นใจนะครับถ้าไม่ง่ายอย่างนั้นเสียชื่อนะ
อ้าวต้องติดตามชมกันครับ
แสดงว่าคุณผู้ชมใครที่มีข้ออ้างอยู่เสมอๆว่าตัวเองไม่มีเวลาจะออกกำลังกายคุณอยู่ที่ไหนก็สามารถออกกำลังกายได้รวมทั้งเอาอุปกรณ์ง่ายๆที่เห็นอยู่รอบตัวเนี่ยมาใช้ให้ได้ผลด้วย
ครับ ใช่ครับ
ต้องติดตามสัปดาห์หน้าครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับติดตามสัปดาห์หน้ากับ ศิริราช360องศา Healthy Friday วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Healthy Friday ครับ